อาจารย์พูดถูกค่ะเพราะว่า
เออ
ในแง่หนึ่งของการร้องเพลงเนี่ย ไม่ใช่คนร้องเพลงเก่ง
เหมือนแม่เพลงที่แม่ร้องอ่ะมันจะต้องเพลงที่แบบ
แต่เป็นคนร้องเพลงได้ความรู้สึกของความ
ทัชเข้าไปในใจอ่ะ
เขาบอกว่าคนหลายๆคนชอบบอกว่า หนูไม่สามารถจะยืนตามขอบประตูหรือตรงไหนขอบหน้าต่างหรืออะไรยืนพิงหน้าต่างได้เวลาแม่ร้องเพลงเศร้ามันดิ่งมากจะดิ่งแล้วเดี๋ยวตัว
มันรู้สึกเหมือนหนูจะโดดแล้วค่ะแม่
จะโดดแล้วคือพูดง่ายๆว่าไม่ใช่คนร้องเพลงเก่ง
อืม
แต่เป็นคนที่ร้องเพลงแล้วอารมณ์มันดิ่ง
อืม แต่คนมองว่าแม่ก็ร้องเก่ง
ทีนี้อารมณ์พวกนี้มันมาจากไหน
เออ
มันมาจากประสบการณ์ความพ่ายแพ้ของเราในเรื่องของ
ประสบการณ์ โอ
ความรัก
้ย
ในเรื่องของการนัดการทำงาน
อุ้ยคำตรงเลยเมื่อกี้
ตรงมากค่ะก็เลยเหมือนกับเป็นตัวแม่ในด้านไหนก็คือด้านของความเศร้าโศกที่มันดิ่งและมันมีพื้นฐานมาจากชีวิตส่วนตัวของเรา
โอ้ อืม เอาเพลงอะไรมั่งแม่ที่แบบรู้สึกว่าแบบมีแต่คนบอกว่าโหแม่ฟังแล้วหนูใจจะขาด
ไม่ยอมหมดหวังอย่างเงี้ยค่ะ
เออสักท่อน
แม้ว่าจะต้องเสีย ความรักไป อย่างเงี้ยมันจะเป็นความที่รู้สึกว่ามันจะมีความทรนงอยู่ในนั้นอยู่ยังจะมีความรู้สึกว่าฉันแกร่งฉันเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันจริงมันจริง อื ม โอ้โหสุด
Amarin Tiwi.